สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในคลิปที่ 6 กับการ blending คำในพยัญชนะกลุ่มที่ 1 นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 6 ตัวได้แก่ตัว A ตัว I ตัว N ตัว T ตัว S และตัว P นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพา blending คำโดยใช้ตัว I ซึ่งออกเสียง อิกับพยัญชนะตัวไหนบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ มาดูคำที่ผสมด้วยตัว I นะคะ I ออกเสียง อี อี N อี N in ตัวต่อไปนะคะ อะไรจะมาอยู่ข้างหน้าคำว่า in นะคะ ตัว P P ออกเสียง P P I N P I N pin pin แปลว่าเข็มหมุดนะคะ หรือแปลว่าตะปูก็ได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ S S คือตัว S นะคะ S ออกเสียง S S I N sin S I N sin ตัวต่อไปค่ะ N N ออกเสียง N N I N nin N I N nin ตัวต่อไป T I N tin T I N tin นี่คือการออกเสียงทีละตัวนะคะ ออกจากตัวข้างหน้าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 ถ้าเราจะผสมสองคำหลังก่อนก็ได้นะคะ ตัว I กับตัว N ก่อน I N in I N in P in pin S in sin N in nin T in tin เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝึกออกเสียงกันพอได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยนะ วันนี้สระอิ ไอออกเสียงอินะคะ ฝึกบ่อยๆ ฝึกทุกวันนะคะ เด็กๆจะได้อ่านเก่งๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kru Oh เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปการสอนคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ